สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับการอ่านดวงช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้เกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆซึ่งเป็นพลังดวงโดยรวมๆไม่ได้เป็นเฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็เป็นของชาวราศีพฤษภที่เข้ามารับชมรับฟังใน คลิปนี้เท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นที่อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นสมหวังจริงนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพฤษภนะครับ พลังดวงในช่วง วันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นแนวทางในลักษณะใดนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้เมตตาสื่อพลังดวงโดยภาพรวมๆให้กับผู้ที่เป็นชาว ราศีพฤษภที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอไพ่ ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงภาพรวมๆโดยความเป็นตัวตน ของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะครับว่าจะเป็นไปในลักษณะใด 2 เหรียญนะครับ ก็เรียกว่าในเรื่องของความสำเร็จของท่านนะครับก็จะลื่นไหลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่ง ผลประโยชน์การเงินที่เข้ามาเติมเต็มแต่อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับเรียกว่า ทุ่มเทพอสมควรที่กระยังขาเดียวในการบริหารในการจัดการนะครับบางคนที่อาจจะที่ก่อนหน้านี้นะครับที่สภาวะของความสำเร็จไม่เติมเต็มสักเท่าไหร่ท่านก็อาจจะเรียกว่าต้องทุ่มเทมากหน่อยนะครับส่วนใครที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จใกล้เคียงกับแห่งความสำเร็จนั้นก็จะทำให้ท่านเหนื่อยน้อยลงมาหน่อยแต่ก็จะ ยังต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนั้นที่จะมีเข้ามานะครับแล้วก็ได้รับความสำเร็จสมหวัง และก็รักษาสมดุลรื่นไหลเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะดึงดูดเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องประดุจดังสายน้ำที่ไหลไม่ขาดสายนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้เก็บเกี่ยวด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงนะครับ และก็ ท่านเป็นผู้บริหารจัดการในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะมีปัญหามากน้อยก็ตามก็อย่างที่กล่าวนะครับต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรเพราะอาจจะมีในเรื่องของสภาวะปัญหาอะไรเข้ามานะครับเป็นปัญหาบางทีก็ยุ่งยากเกินความสามารถของผู้อื่นที่จะรับมือที่จะแก้ไขนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะ รับมือแก้ไขได้เบ็ดเสร็จในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับด้วยศักยภาพของท่านแม้จะเหนือความสามารถของคนอื่นก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยเหตุด้วยผลด้วยประสบการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบและก็เกิดความสำเร็จ กับการบริหารในเดินหน้าเติบโตที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามานะครับแล้วก็เดินทางอย่างสดใสอัศวินถือถ้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็เรียกว่า สังคมเปิดโอกาสนะครับให้ท่านนั้นเดินทางสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องที่ท่านได้รับพลังแห่งความรักความอบอุ่นนะครับจาก สังคมเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีก็ทำให้ท่านมีพลังในการที่จะบริหารในการจัดการที่ดูแลในสภาวะการงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาให้เติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างรื่นไหลนั่นเองนะครับและก็ท่านเป็นผู้บริหารอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพราชินีถือเหรียญนะครับที่จะ ดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในครอบครัวของท่านให้มีความมั่นคงทางการเงินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือความ อุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับกับการที่ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องที่รื่นไหลเข้ามานะครับทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาว ที่ทำให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของการมั่งมีสีสุขนะครับ และก็ยกระดับความเติบโตเหมือนของชาวราศีเมษเลยนะครับที่เด็กถือเหรียญขึ้นมาในเรือนเดียวกันด้วยนะครับที่ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะทำให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของการเงิน ที่มีเข้ามากับความสำเร็จในการงานนะครับก็เรียกว่า ช่วงนี้ท่านจะรับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับจากลูกน้องบริวารในทิศทางที่ดีที่มองเห็นถึงคุณค่าเป้าหมายในความสำเร็จร่วมกันที่มองถึงผลประโยชน์ผลกำไรร่วมกันนะครับที่จะมาร่วมแรงร่วมใจยกระดับความเติบโตนะครับท่านบริหารยังมีคุณภาพแล้วก็ได้รับการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจที่ดีจากลูกน้องนะครับบริวารต่างๆเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมบางทีนะครับในเรื่องของโครงการอะไรต่างๆที่ท่านมีคิดวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่อาจจะเกิดติดปัญหานะครับที่อยากจะดำเนินการ เรียกว่าก็อาจจะติดขัดในเรื่องอุปสรรคอะไรก็ตามแต่นะครับที่มีเงินทุนจะมากับอยากขยายเริ่มก่อตัวในเรื่องธุรกิจของตัวเองหรือจะต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะมีการ พักเอาไว้ติดขัดเอาไว้นะครับก็จะได้มีโอกาสนำโครงการนั้นมา ในการที่จะเริ่มต้นที่จะสร้างเส้นทางของการเติบโตที่จะดึงดูดทางการเงินเข้ามานะครับได้รับชัยชนะนะครับในความสำเร็จ ไม่ว่าจะมีอะไรก็มาเป็นปัญหาเป็นศัตรูเป็นอริต่างๆที่ต้องให้เกิดความยุ่งยากเป็นปัญหานะครับท่านก็ได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับก็ด้วยราชาถือดาบนะครับที่ท่านแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์ก็ได้รับชัยชนะไม่ว่าศัตรูจะมีเข้ามาอย่างไรก็ตามท่านก็สามารถเป็นผู้ชนะได้เสมอที่ท่านนั้นได้รับการสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับจากบุคคลรอบข้างนะครับให้ท่านได้เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังมีปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังมีเข้ามาให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับอาจจะมาจากสภาวะของหุ้นส่วนก็ได้นะครับที่ปัญหาเดิมๆต้องรับมือต้องแก้ไข นะครับ ในเรื่องของอาจจะเกี่ยวกับผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆของหุ้นส่วนนะครับที่บางทีนั้นเถอะไม่ลงตัวหรือมีถูกเอารัดเอาเปรียบอะไร ต่างๆหรือบางทีก็จะมาจากปัญหาเดิมๆจากเพศตรงข้ามหรือคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามาเป็นปัญหาเดิมๆที่ให้เป็นปัญหา ของชาวราศีพฤษภนะครับที่จะต้องรับมือแต่ท่านก็รู้แนวทางแก้ไขในทิศทางที่ดีนะครับก็รู้จักในการป้องกันนะครับสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันป้องกันในทิศทางที่ดีหรือการที่ท่านรู้จักแยกแยะนะครับในเรื่องของความรักกับหน้าที่การงานนะครับถ้าว่าเป็นปัญหาในเรื่องของความรักเข้ามาก็จะ แก้ไขปัญหานั้นด้วยการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันในทิศทางที่ดีนะครับหรือเส้นทางออกที่จะมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับก็ปัญหาต่างๆสงบนะครับ ห้าดาบนะครับสภาวะอะไรต่างๆนะครับก็จะสู่ความเรียบรื่นและก็สู่การฟื้นฟูสู่ความรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของที่จะดีกว่าเดิมนะครับรักษาสมดุลในความสำเร็จที่จะเข้ามาเติมเต็มให้สู่สภาพคล่องนะครับที่สมบูรณ์ ที่เกิดความพึงพอใจขึ้นและก็บริหารนะครับอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพก็รักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องก็เหมือนกับ2เหรียญนะครับที่อาจจะเหน็ดจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะดูแลนะครับในความสำเร็จนั้นให้เดินหน้าเติบโตบางทีอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้ ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นนะครับอาจจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งสับเปลี่ยนอะไร สถานที่ห้องทำงานอะไรต่างๆเพื่อปรับสมดุลปรับฮวงจุ้ยอะไรต่างๆสำหรับบางท่านนะครับเพื่อที่จะให้เกิดพลังดึงดูดในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆที่ดีเข้ามานะครับ1ถ้วยนะครับในเรื่องของการงานจะรับข่าวดีๆเข้ามาที่จะทำให้ท่านรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับบางทีก็เป็นโครงการใหม่ๆเข้ามาหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีใครรอคอยในเรื่องของความหวังนะครับในการมีงานทำมีอาชีพนะครับก็บางทีถูกเปิดโอกาสดีๆนะครับที่สังคมมอบความรักความ รู้สึกดีๆเข้ามามอบโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับนะครับออกจากสภาวะของการไม่มีงานทำที่จะได้รับความสำเร็จไปสู่ความ สำเร็จ3ถ้วยนะครับที่จะทำให้เกิดมีโชคมีลาภมีลาภะเข้ามานะครับก็คือมีลาภในความสำเร็จในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นโครงการสำคัญมั่นคงอยู่แล้วก็ตามกับการแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยในทิศทางที่ดีหรือการที่จะเริ่มต้นกับโครงการอะไรใหม่ๆนะครับหรือใครที่เริ่มทำงานอะไรต่างๆก็จะไปสู่ของการสำเร็จสมหวังสมปรารถนามีความเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะเหน็ดจะเหนื่อยก็อย่างที่กล่าวนะครับช่วง ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็บ่งบอกถึงอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับแต่ท่านก็สามารถรักษาสมดุล ได้ในทิศทางที่สภาพคล่องที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาเสียหยาดเหงื่อนะครับเหนื่อยกาย แต่ท่านก็ได้รับผลตอบแทนเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงนะครับที่สร้างโอกาสดีๆนะครับในภาพรวมนะครับ1เหรียญบางท่านก็ได้เริ่มต้นกับเส้นทางใหม่ๆเข้ามาบางทีโครงการอะไรสำคัญที่มีผลประโยชน์มากมายอย่างหนึ่งถ้วยนะครับการงานที่มี คนว่างงานนะครับมีโอกาสในเรื่องของการถูกว่าจ้างนะครับเป็นงานที่ดีๆมี ตำแหน่งที่ได้เงินมากมายสูงๆหรือบางทีก็เป็นการเริ่มธุรกิจอะไรของตัวเองนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างมากมายสร้างความอุดมสมบูรณ์เติบโตในความสำเร็จนะครับก็เรียกว่าต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับแต่ก็สามารถดึงดูดเม็ดเงินเข้ามา ได้ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะราชินีถือเหรียญก็บ่งบอกแล้วนะครับในความสำเร็จ3ถ้วยสำเร็จนะครับที่มีโชคมีลาภการเงินก็จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านนั้นสู่ความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขทั้งตัวท่านเองจากราศีพฤษภและก็ทั้งคนในครอบครัวนะครับ ใครที่มีสภาวะอะไรต่างๆที่เป็นปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาใกล้ตัวหรือจะเป็นปัญหาในถิ่นแดนไกลก็ตามนะครับปัญหานั้นจะมีการ เคลียร์ปลอดภัยราบรื่นในทิศทางที่ดีและก็ได้รับชัยชนะนะครับเดินหน้าเติบโตปรับสมดุลยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องกับการแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น มีออเดอร์เข้ามามากมายในช่วงนี้นะครับมีงานให้ทำเยอะแยะต้องเหน็ดต้องเหนื่อย นะครับแต่ก็เหนื่อยและความสำเร็จเกิดขึ้นที่จะส่งผลทางการเงินให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับการเงินก็หลั่งไหลเข้ามานะครับยกระดับความเติบโตเข้ามาหลั่งไหลดีกว่าที่ผ่านมานะครับสภาพคล่องสู่ความเติบโตมากยิ่งขึ้นใครที่เคยมีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มจากความสำเร็จนะครับที่มาเติมเต็ม ใครที่ไม่เคยมีรายได้ก็มีโอกาสในการมีงานทำมีอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ได้รับเข้ามานะครับที่สังคมเปิดโอกาสให้ท่านสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือ ถูกว่าจ้างจากผู้ที่เป็นนายจ้างเจ้าของอ้างร้านบริษัทอะไรต่างๆนะครับที่จะเข้ามามอบโอกาสดีๆให้กับท่านออกจากสภาวะของการบาดเจ็บทางการเงินนะครับก็ทำให้ท่านสู่ความสมดุลทางการเงินที่มีความสำเร็จส่วนในเรื่องของการมีโชคมีลาภในช่วงนี้นะครับ การมีโชคมีลาภนั้นในการเสี่ยงดวงก็น่าจะไม่บ่งบอกสักเท่าไหร่นะครับในการเสี่ยงดวงทาง การมีโชคมีลาภนั้นนอกจากการเงินที่อาจจะมาจากการเติมเต็มจาก ความสำเร็จการงานแล้วก็บางทีอาจจะได้รับโอกาสการช่วยเหลือเกื้อกูลทางการเงินหรือผู้ที่มอบมาให้ด้วยความเสน่หาด้วยความพึงพอใจนะครับหรือบางทีนั้น ท่านทำงานที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับเห็นถึงคุณภาพของท่านก็จะ มอบเป็นโบนัสเป็นเงินพิเศษเข้ามานะครับเป็นของขวัญสินน้ำใจของรางวัลเติมเต็มกับความสามารถของท่านที่เป็นเงินนอกเหนือพิเศษนะครับ ที่จะได้มาหนึ่งถ้วยนะครับเงินก้อนใหญ่ๆหรือบางคนก็ในผลของงานในความสำเร็จนะครับบางทีก็อาจจะได้คว้ากับการได้รถเข้ามานะครับหรือบางทีเกี่ยวกับที่ดินบ้านก็ได้สำหรับบางที่นะครับที่เขามี ในเรื่องของผลของงานนะครับที่ในความสำเร็จแล้วก็มีค่าตอบแทนที่เข้ามาที่นอกเหนือจาก เงินเดือนรายได้ปกติอยู่แล้วนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเป็นเงินโบนัสเป็น อะไรต่างๆนะครับที่เข้ามาให้ท่านได้รับคว้าโอกาสนั้นเข้ามานะครับอาจจะเป็นรถกันใหม่ๆนะครับหรืออาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆที่คว้ามาหรือเป็นทองคำอะไรต่างๆหรือที่ดินหรือบ้านอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่บางที่ที่ก็จะจัดสรรเข้ามาให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับคนที่ทำผลงานยอดเยี่ยม ที่ทำงานดีๆในความสำเร็จที่มีเข้ามาก็ทำให้ท่านคว้าเข้ามาในเส้นทางกันนั้นนะครับหรือบางคนก็ ด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่บางทีนั้นท่านมี ถูกพึงพอใจจากบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความพึงพอใจเกิดความเป็นเสน่หาด้วยความเมตตาด้วยความอบอ้อมอารีนะครับ ก็มีโอกาสมอบสิ่งดีๆมาเป็นของกำนันนะครับเกี่ยวเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆบ้านรถ ที่ดินอะไรต่างๆหรือของขวัญที่เป็นชิ้น ของนะครับทองคำอะไรต่างๆที่ถูกติดเติมเข้ามาให้ท่านยกระดับเส้นทางการเงินทรัพย์สินของท่านให้มีมากอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับในช่วงนี้ท่านจะมองถึงคุณค่าทางการเงินด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะด้วยท่านนั้นเหน็ดเหนื่อยนะครับในเรื่องของการทุ่มเท การที่จะดึงดูดเงินเข้ามาให้เกิดความคล่องตัวนั้นนะครับ กว่าจะได้มาก็อาจจะเสียหยาดเหงื่อแรงงานต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรจึงอาจจะทำให้ท่านนั้น เคยรับประสบการณ์กับการใช้จ่ายเงินที่ทำให้บาดเจ็บนะครับจึงอาจจะต้องวางระบบระเบียบนะครับป้องกันสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันใช้การเงินที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเพื่อรักษาสมดุลทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้มีเงินเหลือเก็บออมสะสมให้เงินเข้ามาแล้วอยู่กับชาวราศีพฤษภนานๆนะครับก็ท่านรักษาสมดุลในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้น ถ้าใครมีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะฟื้นตัวสู่การมีเงินด้วยสภาพคล่องและก็รักษาสมดุลทางการเงินยกระดับความเติบโตเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นคนที่ไม่เป็นปัญหานะครับที่มีเก็บมีใช้อยู่แล้วก็ยิ่งมีเก็บเติมเสริมมากยิ่งขึ้นก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ ทางการเงินด้วยเป็นผู้ที่มั่งมีสีสุขอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะครับโอกาสของคนโสดนะครับคนโสดก็มีทั้งคนที่บางทีเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการรักษาเยียวยาใจของตัวเองนะครับสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันนะครับไม่ให้รักเข้ามาเติมซ้ำใหม่ที่จะมาตอกย้ำความบาดเจ็บนะครับส่วนบางคนถ้าจะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งก็ตามนะครับก็ยังไม่ได้เฉลยเปิดเผยวาจาอะไรออกไปนะครับก็ยังอยู่ในสภาวะของการเก็บเงียบงำของตนเองเอาไว้นะครับตามสืบตามส่องตามเฝ้าดูไปเรื่อยๆเท่านั้นนะครับก็ยังไม่เกิดความสื่อสัมพันธ์อะไรกันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับ แต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้นะครับก็จะถูกมอบมาบางทีก็เป็นการพัฒนาในเพื่อนร่วมงานนะครับที่จะพัฒนาเป็นความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับที่บางทีคบกันมานานในที่ทำงานแล้วอยู่ๆสภาวะของความรู้สึกก็จะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่เปลี่ยนจากเพื่อนร่วมงานกลายเป็นความรักที่มีความรู้สึกดีๆหลังจากที่คุ้นเคยชิดเชยกันมานานๆในฐานะเพื่อนร่วมงานนะครับก็จะเปลี่ยนแปลง ในความสัมพันธ์ได้หรือบางทีก็จากเพื่อนฝูงชักนำพามาออกงานเลี้ยงงานสังสรรค์ในช่วงนี้นะครับที่อาจจะมีโอกาสพบรักเกิดขึ้นหรือบางท่านนะครับอาจจะมีการเดินทางในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแต่ไม่ได้ไปไกลมากนะครับอาจจะ ไปในระแวกใกล้เคียงนะครับที่ก็มาสร้างความรักความสัมพันธ์ส่วนในถิ่นแดนไกลนั้นก็คงจะไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับก็ เพราะว่าไพ่อาดาบขึ้นในเรือนของในถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับก็ในการที่จะพบกับชาวต่างชาตินั้นก็น่าจะยังไม่มีในช่วงนี้นะครับหรือในคนถิ่นแดนไกลถ้าพบก็เดินทางใกล้ๆระแวกใกล้เคียงนะครับก็จะทำให้พบรักเข้ามาสร้างความผูกพันบางทีก็เดินทางเกี่ยวกับการงานในที่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้พบได้เจอนะครับที่จะพัฒนาไปสู่ในอนาคตที่จะสู่เส้นทางของการ แต่งงานเกิดขึ้นได้ด้วยที่จะใช้ชีวิตคู่กันต่อไปนะครับที่จะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับของคนที่มีโอกาสจะเจอความรักขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลใจใส่นะครับที่ให้ ความรักสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงเดินหน้ารื่นไหลอย่างต่อเนื่องแม้จะมีสภาวะปัญหาเข้ามานะครับปัญหาเดิมๆที่เข้ามากระทบ ในความรักความสัมพันธ์ก็ตามบางทีก็จะมีงานเข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับที่ทำให้ หลายๆคู่รู้สึกว่าเหมือนกับถูกปล่อยให้ ว้าเหว นะครับที่บางทีก็ไปทุ่มเทอยู่กับการงานมากจนเกินไปเพราะงานเยอะงานล้นมืออะไรต่างๆนะครับแต่ก็ได้รับการปรับสมดุลในทิศทางที่ดีเพื่อแก้ไขปัญหานะครับที่จะหันมามองกันอย่างมีคุณค่านะครับที่จะดูแลให้เกิดความสมดุลเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตอย่างปลอดภัยที่ดีกว่าที่ผ่านๆมาที่มีปัญหาหรือจะมีปัญหาก็ตามนะครับที่มาจาก การงานหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เป็นปัญหานั้นก็จะมีการเติมเต็มนะครับก็อาจจะหันมาดูแลด้วยความใส่ใจมากยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาถ้าว่ามีการปล่อยปละละเลยนะครับก็อาจจะมา เติมพลังแห่งความเบิกบานความเข้าใจความห่วงใยอะไรต่างๆนะครับที่ให้มีรักเข้าหากันอย่างล้นเหลือมีความหวานความโรแมนติกนะครับเพื่อมาปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาหรือจะมีปัญหาเข้ามานะครับเพื่อจะ ดูแล ให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มั่นคงปลอดภัยในทิศทางที่ดีอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับบางคู่ก็จะมีโอกาสนะครับในความสัมพันธ์เกี่ยวกับวันสำคัญสำคัญเข้ามาให้ได้เฉลิมฉลองความผูกพันเพื่อเติมพลังแห่งความรักความอบอุ่นความหวานความโรแมนติกเข้ามาให้มีชีวิตชีวากันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับที่จะมีเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะได้มีทายาทกันต่อไปกับข่าวดีๆเข้ามานะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ